ครับผมเป็นไงครับสงกรานต์ครับมีเสียงกี่เสียงฮัมออกตู้ไหมครับผมครับวันนี้ครับผมจะพาไปชมว่ามันเกิดจากอะไรครับ หลายคนเจอปัญหาแน่นอน เปิดดีเสียงกี่จับไมค์แล้วเสียงกี่เนี่ยวันนี้ก็จะพาไปชมว่ามันเกิดจากอะไรครับผมครับ การกี่เกิดจากหลายแบบ1ครับกาวที่บ้านไฟฟ้าเราอาจจะไม่ดีครับผมครับ2สายยันเราขาด3ครับนี่ เท้าเราสำคัญมาก บางคนเท้าไม่เปียกเวลาร้อง กี่ครับแต่บางคนเท้าเปียกเวลาร้องไม่กี่นั่นแหละคือมันลงกาวอัตโนมัติ ทีนี้มันกี่ได้สาเหตุอะไรบ้างครับผมครับป่าจะพาไปชมครับ นี่ครับตัวนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญมากครับที่มันทำให้มันกี่ครับผมครับนี่ เห็นไหมครับข้างใน จะมีทั้งหมด3ขาครับผมครับ จุดที่มันกี่คืออะไรบ้างครับผมครับ ถ้าสายนี้หรือสายที่ขาดรับรองกี่แน่นอนครับ จุดอีกหนึ่งอย่างถ้าไม่ดังครับนี่สายแดงขาดคือไม่ดังเลย ดังเบาลงสายขาวขาดถ้าสายขาวขาดปุ๊บสัญญาณไปไม่ครบ ดังเบาลงแน่นอนครับผมครับกาวขาดนี่ครับตัวนี้เลยครับ กี้นี่ตัวนี้กาวขาดเห็นไหมครับเวลาเราจับไม้ถ้าเท้าเราเปียกน้ำจะไม่กี่เนี่ยเพราะกาวที่มันขาดครับนี่หนึ่งจุดที่อยากให้เช็คครับผมครับสำหรับอุปกรณ์หลายสิ่งหลายอย่างครับต่อมาอะไรต่อครับผมครับ กี้เกิดจากไม้แล้วก็มีครับไม้ไม่ได้คุณภาพ หรือแก๊กเสียบไม้ไม่ดีครับนี่ก็มีผล สำหรับการกี่เหมือนกันครับผมครับหรือทางด้าน gain mix เร่งเยอะจนเกินไปก็ทำให้กี่เหมือนกันครับไปเรามาชมดูว่ามันจริงหรือเปล่าครับผมครับ มาจะสาธิตครับจากเมื่อกี้เนี่ยเราคุยแก๊ก XLR หรือ3ขาเข้า mix ก็แก๊ก3ขาครับมาดู gain กันว่ามันแตกต่างกันเยอะขนาดไหนครับอันนี้ XLR ครับผมครับอันนี้ แก๊กธรรมดาเห็นไหมครับความแตกต่างก็เยอะพอสมควรผมจะปรับ EQ เหมือนกันนะครับนี่ครับ ฟังเสียงออกลำโพงครับ เห็นไหมครับชัดเลย ได้ยินเสียงไหมครับนี่ออกลำโพงก็จะกี่ออกทีนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น XLR 3ขาครับ เช็ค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 ทดสอบเห็นไหมครับเสียงกี่หายทันทีครับ gain ก็มีผลแก๊กก็มีผลทีนี้อะไรที่ผมว่าอีกกาวขาดเป็นยังไงอีกหนึ่งอย่างที่หลายคนเจอปัญหากาวขาดไปลองตัดกาวดู ตัดได้เห็นเลย นี่ เห็นไหมครับนี่ มาอัตโนมัตินี่ครับถ้ากาวขาดจะเป็นอย่างนี้เวลาเราร้องถ้าเสียงกี่เสียงฮาร์โมนีครับควรดูสายกาวทุกอย่างครับหรือแม้กระทั่ง สัญญาณเข้า power ของเราถ้ามีกาวขาดมันก็ดังอย่างนี้มันดังอยู่แต่มันไม่แรงทีนี้ถ้าขาดอีกเส้นหนึ่งล่ะเอาผมจะตัดเส้นหนึ่งนะครับเส้นขาวขาดนะครับ โอ้โห หนักเลยครับทีนี้ครับหนักเลย <laughs> ทดสอบทดสอบนี่ต่อกาวเข้าปกติดังเหมือนเดิมเห็นไหมครับก็จะประมาณนี้สำหรับเสียงกี่เสียงฮัมครับใครต้องควรรู้ให้ลึกไม่ว่าจะเป็นทางด้าน เข้าหลัง power ก็เหมือนกันนะครับผมถ้าเราเร่งขึ้นเร่ง power ขึ้นมีเสียงกี่เร่งแล้วกี่แล้วออกไม่แรงควรจะมาขันดูสายทยาได้เลยครับว่าข้างในมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับนี่ผมว่าครับนี่ มี3ขาเห็นไหมเมื่อกี้นี้เราตัดแค่สายกาวก็ฮัมแล้วเห็นไหมครับนี่แค่นี้ก็เห็นแล้วว่ามันเกิดจากอะไรเสียงกี่เสียงฮัมครับจะประมาณนี้สำหรับสายบ้านผมแนะนำเลยครับควรต่อสายกาวสักหนึ่งชุดครับผมเพื่อลดอาการไฟดูดลดเสียงกี่เสียงฮัมได้เยอะมากพอสมควรครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญครับโอ้โหคนไทยนี่ผมบอกเลยครับชอบหักผมก็ชอบหักเหมือนกันครับนี่ครับมาดูปลั๊กเราครับอีกอย่างหนึ่งครับเนี่ยห้ามหักนะครับตัวนี้มันเป็นสายกาวครับถ้าระบบไฟเรารุ่นใหม่ตามบ้านเรารุ่นใหม่จะมีสายกาว3ขาอย่างนี้ครับผมครับการต่อห้ามหักถ้าเราปีนอย่างนี้เสียบลงปุ๊บ สายกาวแล้วก็ลงพื้นได้ดีไม่ต้องต่อกาวเครื่องยากครับแต่ถ้าแบบไม่มีแรงจริงมีปลั๊ก2ตาธรรมดาก็จะเป็นต้องหักถ้าหักแล้วควรครับนี่ ขันน็อตใส่นี้ก็ได้ใส่ทองแดงขันน็อตนี้ก็ได้ครับแล้วต่อลงดินครับลดอาการไฟดูดลดไมดูดปาดลดได้หลายอย่างครับโอเคครับจะประมาณนี้เสียงกี่นะครับลองจำเทคนิคไปใช้ดูใครที่เจออาการอย่างนี้ปีหน้าห้ามพลาดต้องมาได้ดูแก๊กตัวเองก่อนที่เราจะเปิดครับผมขอบคุณครับผม